สวัสดีครับ หลังจากที่แอดมีหนังสือละครเวทีเรื่อง Harry Potter กับเด็กต้องคำสาปไว้ในครอบครอง น่าจะ สองถึงสาม ปีได้แล้ว แต่เพิ่งคิดที่จะเริ่มอ่านเมื่อไม่กี่วันมานี้ ซึ่งตอนนี้ก็อ่านจบเรียบร้อยแล้ว ยอมรับครับว่าครึ่งเล่มแรกไม่ค่อยชอบ แต่พออ่านจบความไม่ค่อยชอบก็ยังคงมีอยู่แหละ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันยังพอมีเนื้อหาบางส่วนที่น่าสนใจ จนอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่แอดจะพาทุกคนไปท่องจักรวาลแยกของ Harry Potter ในภาคเด็กต้องคำสาป โดยคลิปนี้จะเป็นการเจาะชีวิต Delphini ลูกสาวของลอร์ดโวลเดอมอร์ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วัยเด็กของ Delphini Delphini หรือเดลฟี่ กับอีกสองนามที่ถูกเรียกว่า Delphini Riddle และ Delphini ดิกอรี เธอเป็นแม่มดเลือดผสมวัย ยี่สิบ ปี หน้าตาสะสวย ผมยาวสีเงินแก้มน้ำเงิน Delphini เกิดในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่คฤหาสน์มัลฟอย ก่อนการรบที่ฮอกวอตส์ เธอเป็นลูกสาวแท้ๆของลอร์ดโวลเดอมอร์กับเบลลาทริกซ์เลสแตรง และเป็นทายาทคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ของซาลาซาสลิธีริน หลังสงครามยุติ พ่อแม่ของเธอจบชีวิตที่นั่น ส่วนโรโดฟัสเลสแตรง พ่อเลี้ยงและสามีของเบลลาทริกซ์รอดชีวิต แต่เขาก็ถูกส่งตัวไปที่อัสคาบัน Delphini กลายเป็นเด็กกำพร้า เธอถูกรับเลี้ยงโดยยูเฟเมียโร แม่มดเลือดบริสุทธิ์หัวรุนแรง เธอจำใจเลี้ยงดู Delphini เพียงเพื่อแลกกับทองคำจำนวนหนึ่งเท่านั้น ตลอดหลายปี ยูเฟเมียไม่เคยรักใครใยดี Delphini และเธอเลี้ยงนกออเกอรี่ไว้ในกรงตัวหนึ่ง มันเป็นนกสีดำหน้าตาชั่วร้าย พ่อมดแม่มดเชื่อว่าเสียงร้องของออเกอรี่บ่งบอกว่าจะมีคนตาย ยูเฟเมียจึงพร่ำบอก Delphini ทุกวันว่าที่นกออเกอรี่มันร้อง ก็เพราะมันมองเห็นว่าเธอจะตายอย่างทรมาน เมื่อ Delphini อายุ สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นช่วงอายุที่เธอควรเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์ แต่เธอไม่ได้เรียน เธออ้างว่าเธอไม่ค่อยสบาย และนั่นคือเหตุผลที่เธอไม่ได้เข้าเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ พออายุ สิบสี่ ปี Delphini ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เธอไม่มีเพื่อนสนิทเลยแม้แต่คนเดียว สิ่งที่เธอทำได้คือสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมา เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี โรโดฟัสเลสแตรงถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกอัสคาบัน แต่บ้างก็ว่าเขาแหกคุกอัสคาบันออกมา โรโดฟัสกลับมาหาลูกเลี้ยงของเขา และบอกเล่าความจริงทั้งหมดให้ Delphini ฟัง ว่าแท้จริงแล้วเธอคือใคร พร้อมกับเปิดเผยคำพยากรณ์ที่เขาเชื่อว่าชะตาได้ลิขิตให้ Delphini เป็นผู้ทำให้มันเป็นจริง ซึ่งคำพยากรณ์ที่ว่าก็คือ เมื่อตัวเกินทั้งหลายได้รับการยกเว้น เมื่อเวลาถูกย้อนกลับ เมื่อเด็กๆที่ไม่มีใครมองเห็นฆ่าพ่อของตน เมื่อนั้นจอมมารจะกลับคืนมา แผนการสุดทะเยอทะยานของ Delphini เมื่อ Delphini รู้ความจริงทั้งหมดว่าเธอคือลูกสาวของลอร์ดโวลเดอมอร์พ่อมดฝ่ายมืดที่ยิ่งใหญ่และชั่วร้ายมากที่สุดคนหนึ่งของโลกเวทมนต์เธอก็เริ่มต้นวางแผนการเพื่อจะทำให้จอมมารหรือพ่อของเธอกลับมาและหวนคืนสู่พลังอำนาจอีกครั้งเธอเดินทางไปหาเอมอส ดิกอรีพ่อของเซดริก ดิกอรีที่บ้านพ่อมดแม่มดชราเซนต์ออสวอลและทำให้เขาตกอยู่ภายใต้คาถางงงันหลอกให้เขาเชื่อว่าเขามีหลานสาวที่คอยดูแลเขาชื่อว่า Delphini ดิกอรี Delphini ใช้เวทมนต์บังคับให้เอมอสเดินทางไปหาแฮร์รี่พอตเตอร์พร้อมกับเธอที่นั่นเธอได้แนะนำตัวเองกับอัลบัสและแฮร์รี่ในฐานะหลานสาวจากนั้นเอมอสผู้น่าสงสารก็อ้อนวอนให้แฮร์รี่ใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตในเกมแข่งขันการประลองเวทไตรภาคีเพื่อช่วยเซดริก ดิกอรีลูกชายของเขาไม่ให้ถูกโวลเดอมอร์สังหารแต่แฮร์รี่ปฏิเสธเขาบอกว่าเครื่องย้อนเวลาถูกทำลายไปหมดแล้วในเหตุการณ์ที่กองปริศนาในขณะเดียวกันอัลบัสลูกชายคนกลางของแฮร์รี่ได้แอบฟังการสนทนานั้นเข้าเขาจึงตัดสินใจที่จะแอบช่วยเหลือเอมอสนำเซดริกกลับมาเพื่อหวังที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ที่เขากำลังแบกรับชื่อเสียงวงตระกูลเอาไว้ภาระซึ่งเขาไม่เคยต้องการและแน่นอนทั้งหมดก็เป็นไปตามแผนของ Delphini ระหว่างการเดินทางไปฮอกวอตส์ในชั้นปีที่สี่อัลบัสกับเพื่อนรักสกอร์เปียสมัลฟอยทั้งสองกระโดดหนีลงจากรถไฟและเดินทางไปที่บ้านพ่อมดแม่มดชราเซนต์ออสวอลทั้งสองพบกับเอมอสที่อยู่ภายใต้คาถางงงันกับ Delphini ที่สวมรอยเป็นหลานสาวทั้งสองบอกกับเอมอสว่าพวกเขาจะช่วยเซดริกกลับมาก่อนอื่นพวกเขาต้องแทรกซึมเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์เพื่อทำการขโมยเครื่องย้อนเวลาที่เฮอร์ไมโอนี่เก็บซ่อนเอาไว้ในห้องทำงานของเธออัลบัส สกอร์เปียส และ Delphini ใช้น้ำยาสับปะรดปลอมตัวเข้าไปในกระทรวงเวทมนต์ Delphini ปลอมตัวเป็นเฮอร์ไมโอนี่และทั้งสามคนก็ขโมยเครื่องย้อนเวลามาได้สำเร็จ การเดินทางข้ามเวลา อัลบัสกับสกอร์เปียสใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปในอดีตโดยไม่มี Delphini ไปด้วยทั้งสองวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตโดยหวังที่จะให้เซดริกอับอายและพ่ายแพ้ในการประลองผลสรุปก็คือทั้งสองได้สร้างความเป็นจริงขึ้นมาสองรูปแบบโดยครั้งแรกเฮอร์ไมโอนี่กลายเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่เข้มงวดและขมขื่นในขณะที่รอนแต่งงานกับปัทมาพาติลอย่างไม่มีความสุขทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดแม้แต่โรสลูกสาวของทั้งสองก็ไม่มีตัวตนอัลบัสกับสกอร์เปียสจึงกลับไปแก้ไขอีกครั้งซึ่งครั้งที่สองพวกเขาต้องพบเจอกับโลกเวทมนต์ที่กองทัพดัมเบิลดอร์พ่ายแพ้ในสงครามฮอกวอตส์ภาคีนกฟีนิกซ์ซ่อนเร้นอยู่ใต้ดินแฮร์รี่พอตเตอร์ตายอัลบัสพอตเตอร์ไม่มีตัวตนโดโลเรสอัมบริดเป็นอาจารย์ใหญ่จอมมารกลับมาเถลิงอำนาจโลกที่เคยสดใสกลับสู่ยุคมืดเมื่อสิ่งที่พวกเขาพยายามเปลี่ยนแปลงมันคือความผิดพลาดสกอร์เปียสตัดสินใจใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปแก้ไขความผิดพลาดทั้งหมดท้ายที่สุดทุกอย่างก็กลับมาสู่สิ่งที่ควรจะเป็นนั่นก็คือไทม์ไลน์ในปัจจุบัน สกอร์เปียสเล่าทุกอย่างให้อัลบัสฟัง จากนั้นทั้งสองคนก็ตัดสินใจที่จะทำลายเครื่องย้อนเวลาด้วยตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น ในระหว่างนั้นอัลบัสก็ส่งข่าวไปหา Delphini เขาคิดว่าเรื่องนี้สำคัญและควรบอกกับเธอ Delphini เดินทางมาที่ฮอกวอตส์ทันเวลา ก่อนที่เครื่องย้อนเวลาจะถูกทำลาย อัลบัสขอโทษเธอที่ไม่สามารถกลับไปช่วยเซดริกได้ เพราะถ้าหากเซดริกไม่ตาย สิ่งเลวร้ายก็จะเกิดขึ้น เซดริกจะกลายเป็นผู้เสพความตายและสังหารเนวิลลองบัตทอม นากินีจะรอด ยุคมืดของโวลเดอมอร์จะกลับคืนมา เมื่อ Delphini ได้ยินว่าโวลเดอมอร์ยังมีชีวิตอยู่ เธอก็รีบแสร้งทำเป็นว่าเข้าใจ เธอบอกว่าจะอธิบายให้ลุงของเธอฟังว่าทำไมถึงช่วยเซดริกกลับมาไม่ได้ จากนั้นเธอก็แนะนำให้ทำลายเครื่องย้อนเวลาด้วยกัน จากนั้น Delphini ก็หยิบเครื่องย้อนเวลามาพินิจดูด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป ในตอนนั้นเอง เด็กชายทั้งสองได้สังเกตเห็นรอยสักรูปนกออเกอรี่บนหลังต้นคอของเดลฟี่ ทันใดนั้นสกอร์เปียสก็จำได้ทันที ในตอนที่เขาท่องเวลาอยู่ในยุคที่โวลเดอมอร์เรืองอำนาจ Delphini ก็อยู่ที่นั่น เธอมีชีวิตอยู่ที่นั่น และเธอถูกเรียกว่าออเกอรี่ แต่ก็สายไปแล้ว เดลฟี่ยกไม้กายสิทธิ์ปะทะกับสกอร์เปียส แต่ด้วยพลังของเธอที่แกร่งกว่ามาก อัลบัสกับสกอร์เปียสถูกโจมตีด้วยคาถามัดร่างทันที ตัวตนที่แท้จริงของ Delphini เมื่อเครื่องย้อนเวลาอยู่ในมือ เดลฟี่ตัดสินใจจะย้อนเวลากลับไปในภารกิจที่สาม ด่านเขาวงกตเพื่อช่วยเซดริก แต่อัลบัสปฏิเสธไม่ทำตาม เดลฟี่เล็งเห็นจุดอ่อนของอัลบัส นั่นก็คือมิตรภาพระหว่างเพื่อน เธอจึงขู่ฆ่าสกอร์เปียสหากเขาไม่ทำตาม ในตอนนั้นเอง เครกโบเกอร์จูเนียร์เพื่อนนักเรียนฮอกวอตส์เข้ามาเห็นเหตุการณ์ วินาทีนั้นเดลฟี่ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เธอใช้คำสาปพิฆาตสังหารเครกโบเกอร์ทันที จากนั้นเธอก็ใช้เครื่องย้อนเวลาเดินทางไปยังภารกิจที่สามภายในเขาวงกต อัลบัสกับสกอร์เปียสถูกพามาด้วย ทั้งสองพยายามขัดขืน ด้วยความเหลืออดของเดลฟี่ เธอยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและเตรียมจะสังหารสกอร์เปียส แต่แล้วเธอก็ถูกโจมตีจากด้านหลังโดยเซดริกดิกอรี เพราะเซดริกคิดว่าฉากที่อยู่ตรงหน้าคือภารกิจที่เขาต้องเผชิญในเขาวงกต และเมื่อเซดริกจากไป ทั้งสามก็ต่อสู้ยื้อยุดเครื่องย้อนเวลาจนมันทำงานขึ้นอีกครั้ง มันพาทั้งหมดเดินทางมายังไทม์ไลน์ใหม่ เมื่อพวกเขามาถึง เดลฟี่ก็ทำลายเครื่องย้อนเวลาทันที จากนั้นเธอก็ใช้ความสามารถที่ได้มาจากพ่อบินหนีไป อัลบัสกับสกอร์เปียสค้นพบว่าพวกเขาย้อนเวลามายังวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งวันก่อนที่โวลเดอมอร์จะสังหารลิลลี่กับเจมส์พอตเตอร์ Delphini ย้อนเวลามาที่นี่เพื่อมายับยั้งไม่ให้โวลเดอมอร์สังหารแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอมายับยั้งไม่ให้คำสาปตีกลับพ่อของเธอ ขณะเดียวกันในไทม์ไลน์หลัก พวกพ่อแม่ก็เร่งออกตามหาลูกๆ พวกเขาค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับ Delphini แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ จินนี่ และเดรโก ทั้งหมดรีบเดินทางไปยังบ้านพ่อมดแม่มดชราเซนต์ออสวอลเพื่อเค้นความจริงจากปากของเอมอส ดิกอรี เอมอส ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้คาถางงงัน ได้บอกกับพวกเขาว่าเขาไม่เคยมีหลานสาวเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อได้ยินดังนั้นทั้งห้าคนก็รีบไปที่ห้องของเดลฟี่เพื่อค้นหาความจริง แฮร์รี่ลองพูดภาษาพาเซล จากนั้นห้องที่เรียบง่ายของเดลฟี่แปรเปลี่ยนกลายเป็นห้องที่มืดมนสิ้นหวัง มีรูปงูเลื้อยอยู่บนผนัง และปรากฏคำพยากรณ์ เมื่อตัวเกินทั้งหลายได้รับการยกเว้น เมื่อเวลาถูกย้อนกลับ เมื่อเด็กๆที่ไม่มีใครมองเห็นค่าพ่อของตน เมื่อนั้นจอมมารจะกลับคืนมา ทั้งห้าคนพยายามตีความหมายของคำพยากรณ์ และได้คำตอบว่าตัวเกินหมายถึงเซดริก เพราะก่อนตายโวลเดอมอร์สั่งให้หางหนอนกำจัดตัวเกิน เมื่อเวลาถูกย้อนกลับก็หมายถึงการใช้เครื่องย้อนเวลาของเฮอร์ไมโอนี่ เด็กๆที่ไม่มีใครมองเห็น ก็หมายถึงอัลบัสกับสกอร์เปียส สองเด็กชายที่มีพ่อที่มองไม่เห็นลูกตัวเอง ไม่เข้าใจลูกตัวเอง เมื่อทั้งหมดรวมกัน จอมมารก็จะกลับมา จากนั้นห้องของ Delphini ก็ปรากฏถ้อยคำที่เธอบรรจงเขียนไว้ ซึ่งทำให้พวกเขาค้นพบความจริงที่น่ากลัว ฉันจะทำให้ความมืดเกิดขึ้นอีกครั้ง ฉันจะนำพ่อของฉันกลับคืนมา การเผชิญหน้าในโบสถ์เซนต์เจอโรม เมื่อพวกพ่อแม่รู้ความจริง พวกเขาก็รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านก็อดริกส์ฮอลโลและใช้เครื่องย้อนเวลาอีกอันที่เดรโกเก็บซ่อนเอาไว้โดยที่เขาไม่เคยได้ใช้มัน พวกเขาย้อนเวลากลับไปในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จากพิกัดช่วงเวลาที่อัลบัสส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปหาพ่อของเขา มันเป็นวันที่ลิลลี่กับเจมส์พอตเตอร์ถูกสังหาร เมื่อพวกเขามาถึงพวกเขาก็ได้เจอกับสกอร์เปียสแล้วก็อัลบัส จากนั้นทั้งหมดก็วางแผนการจับกุม Delphini ด้วยการซ่อนตัวอยู่ในโบสถ์เซนต์เจอโรม แผนการก็คือแฮร์รี่จะเป็นคนอาสาใช้เวทมนต์ปลอมตัวแปลงร่างเป็นโวลเดอมอร์เพื่อหลอกล่อให้ Delphini เข้าสู่กับดักที่วางไว้ เมื่อถึงเวลา Delphini ก็ปรากฏตัวขึ้น เธอตรงเข้ามาหาโวลเดอมอร์ แฮร์รี่ที่อยู่ในร่างโวลเดอมอร์เขาแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้จักเธอ จากนั้นเธอก็เริ่มต้นอธิบายให้เขาฟังว่าเธอมาจากอนาคต เธอคือลูกสาวของเขา ลูกสาวของทอมริดเดิลกับเบลทริกซ์เลสแตรง และเธอมาที่นี่เพื่อยับยั้งไม่ให้เขาสังหารแฮร์รี่พอตเตอร์ ยับยั้งไม่ให้คำพยากรณ์ใหญ่เกิดขึ้นจริง เมื่อได้ยินดังนั้น แฮร์รี่ในร่างของโวลเดอมอร์ก็สั่งให้เธอแสดงหลักฐานว่าเธอคือลูกของเขาจริงๆ เดลฟี่พูดภาษาพาเซล พร้อมกับทะยานบินขึ้นไปในอากาศอย่างง่ายดาย เธอบอกว่าเธอพยายามเดินตามรอยทางที่ท่านพ่อวางไว้ เธอพร้อมที่จะอุทิศทั้งชีวิตเพื่อเป็นลูกที่ท่านภูมิใจ แฮร์รี่จึงแกล้งบอกกับเธอว่าเขาเห็นแล้วว่าเธอจะเป็นอะไร และเห็นด้วยว่าเธอจะเป็นอะไรได้ต่อไป และถ้าเราสองคนรวมพลังกัน จะมีอำนาจมากปานใดลองนึกดู แต่ในขณะที่แฮร์รี่แสร้งเป็นโวลเดอมอร์พูดคุยหลอกล่อให้เธอเข้ามาที่กับดัก เวทมนต์การแปลงร่างก็เริ่มเสื่อมถอย ร่างของโวลเดอมอร์ค่อยๆกลับคืนสภาพเป็นแฮร์รี่ตัวจริง เมื่อเดลฟี่เห็นดังนั้น เธอจึงยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและต่อสู้กับแฮร์รี่ พร้อมกับร่ายคาถาสกัดกั้นประตู ไม่ให้มีใครเข้ามาช่วยแฮร์รี่ แต่ด้วยความที่อัลบัสตัวเล็ก เขาโผล่ขึ้นมาจากช่องตะแกรงบนพื้นห้อง โดยไม่มีใครสังเกตเห็น อัลบัสจึงร่วมต่อสู้กับพ่อ เขาใช้คาถาสะเดาะกุญแจ เปิดประตูให้ที่เหลือเข้ามาสมทบ เมื่อทั้งหมดร่วมมือกัน พวกเขาก็เอาชนะ Delphini เธอพ่ายแพ้หมดรูป และถูกพันธนาการด้วยคาถาของเฮอร์ไมโอนี่ บทสรุปของ Delphini เดลฟี่อ้อนวอนแฮร์รี่ เธอบอกว่าเธอแค่อยากรู้จักพ่อของเธอเท่านั้น ขอแค่ได้เห็นเขาสักครั้งก็พอ แฮร์รี่ปฏิเสธคำขอ เขาบอกว่าเธอจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองไม่ได้ เธอจะต้องเป็นลูกกำพร้าตลอดไป ความจริงนี้จะไม่มีวันจากไปไหน เมื่อได้ยินดังนั้น เดลฟี่จึงอ้อนวอนให้แฮร์รี่ฆ่าเธอซะ หรือไม่เช่นนั้นก็เอาความคิดของเธอไป เอาความทรงจำของเธอไป ทำให้เธอลืมว่าเธอเป็นใคร แต่แฮร์รี่ก็ปฏิเสธ เธอจะต้องได้รับโทษ และจะต้องถูกส่งไปอัสคาบัน เช่นเดียวกับที่แม่ของเธอเคยไป วินาทีนั้นเองโวลเดอมอร์ตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น เขาตรงไปที่บ้านของเจมส์กับลิลลี่พอตเตอร์เพื่อสังหาร เดลฟี่พยายามเรียกพ่อ เดรโกใช้เวทมนต์มัดปากเธอ แล้วก็ส่งเธอลอยหายไป ส่วนแฮร์รี่กับที่เหลือ พวกเขายืนจ้องมองเหตุการณ์อันน่าเศร้า และปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็น จากนั้นพวกเขาก็ใช้เครื่องย้อนเวลากลับไปยังไทม์ไลน์ปัจจุบัน Delphini ถูกส่งตัวไปยังคุกอัสคาบัน เธอลงเอยอยู่ที่นั่นด้วยข้อหาฆาตกรรม และใช้วัตถุวิเศษในทางที่ผิด และทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นและเรื่องราวของ Delphini ลูกสาวของลอร์ดโวลเดอมอร์กับเบลทริกซ์เลสแตรงโดยอ้างอิงจากบทละครเวทีแฮร์รี่พอตเตอร์กับเด็กต้องคำสาปครับ ซึ่งคลิปนี้แอดเล่าเฉพาะใน part ของ Delphini นะครับ ส่วนประเด็นเจาะลึกตัวละครอื่นๆ อย่างอัลบัส สกอร์เปียส เดรโก หรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ในวัย สามสิบเก้า ปี ก็จะอยู่ในคอนเทนต์ของเด็กต้องคำสาปในคลิปต่อๆไปนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ